อืม ตอนนี้ลองวาดตัวใหม่เพิ่มหน่อยดีกว่า เอ๊ะ ไหนลองวาดตัวน่ารักน่ารักสักตัวหนึ่งดิ อืม แต่ก็อยากมีตัวละครเท่ๆด้วยอะ อืม ลองเปลี่ยนจากฝนเป็นตัวละครดูสักตัวดีไหม โอ้ตัวละครแฟนคลับก็น่าวาดเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย อยากได้แมวสักตัวหนึ่ง เอาผีด้วย เอาผีด้วย เอาสลาม สลาม สลาม นางฟ้า นางฟ้า ปีศาจ ทหาร ยังไง เอาไปให้หมดเลย ย่า มันเยอะไปเปล่าวะ เฮ้ย สวัสดีครับทุกคน ผม RyuJou นะครับ ก็อย่างที่คุณเห็นกันเลย ว่าปีนี้เนี่ยผมวาดและสร้างตัวละครไปเยอะมาก ซึ่งตอนแรกเนี่ยผมก็ไม่ได้คิดนะว่ามันจะเยอะขนาดนี้อะ อาจจะเป็นเพราะว่าเวลาที่ผมจะทำคลิปสักคลิปนึงเนี่ย ผมชอบที่จะจินตนาการอะไรแปลกๆอะ อย่างเช่นแบบน้องคนนี้ น้องคนนี้ชื่ออาริ น้องคือตัวแทนของตุ๊กตาไล่ฝน หรือน้องคนนี้ที่ชื่อ วีโอวี น้องคนนี้คือตัวแทนของงาน งงปะ <laughs> แล้วก็จะมีอีกหลายตัวละครเลยที่คล้ายๆอย่างนี้ เอาจริงๆเนี่ยก็แบบ คือแค่อยากวาดสิ่งเหล่านั้น หรือว่าของเหล่านั้นเนี่ย ให้มันกลายเป็นอะไรที่มันโมเอะ น่ารัก หรือเท่เฉยๆอะไรแค่นั้นเอง แต่ส่วนใหญ่จะน่ารักอะนะ และอีกอย่างเนี่ยก็คืออยากสร้างเรื่องราวให้กับตัวละครพวกนั้นด้วย หรือถ้าไม่เชื่อเนี่ยคุณดูภาพนี้แล้วคุณลองจิ้มได้เลย ผมจะตอบให้ว่าตัวละครพวกนี้คือใครและเคยทำอะไรในช่องผมบ้าง อ่า ถ้างั้นตัวละครนี้อ่ะที่หน้าคล้ายๆพี่อ่ะ อ๋อ ตัวนี้ นี่คือตัวละครที่เป็นตัวแทนของความดี ซึ่งจะคอยทำให้พวกคุณเนี่ยรักษาความดีไว้เวลาดูคลิปของผม ถ้าอยากรู้ก็ลองย้อนไปดูคลิปความดีดูสิ อ่า แล้วตัวนี้อ่ะพี่ อันนี้คือตัวละคร fan-made ของลุงไนท์จีสปอตเต็ดนะครับผม คือมาจากตอนที่พี่แกเนี่ยเขานั่งเล่น Terraria แล้วผมมาชอบมาก ผมก็เลยทำแอนิเมชัน fan-made ให้กับพี่เขานะครับผม ซึ่งเหมือนพี่เขาก็จะชอบ
Oh my god!
หรือเปล่า <laughs> อ่า แล้วตัวนี้อ่ะ นี่คือตัวละครในซีรีส์ทหารของผมนะครับผม เป็นตัวละครลับที่เพิ่งออกได้ไม่นานนะฮะ อ่า แล้วตัวนี้เห็นอยู่กลางจอเลย อ๋อ ตัวนี้คือตัวละครที่มัน <coughs> เอาเป็นว่าตัวละครแต่ละตัวเนี่ยมันก็มีเรื่องราวของมันนะ เข้าใจไหม แล้วมันเนี่ยก็เหมือนเป็นการสร้างภาพจำหรือว่าทำให้คนดูเนี่ยรู้สึกอะไรบางอย่างกับตัวละครเหล่านั้นน่ะ แบบเนี้ยเหรอพี่ <coughs> คือมันไม่ใช่อย่างที่พวกคุณคิดกันหรอก คือ เออ คือ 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 คือคนเราอ่ะมันจะมีความรู้สึกต่อตัวละครตัวหนึ่งได้หลากหลายรูปแบบเข้าใจไหม แต่ผมเนี่ยที่เป็นคนวาดเนี่ย ผมก็จะพยายามไม่เอนเอียงไปข้างใดข้างหนึ่ง ลืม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 เรื่องเมื่อกี้ไปลืมเรื่องเมื่อกี้ไปกลับมาต่อที่ตัวละครห้าสิบตัวของเราดีกว่าคือในตัวละครประมาณห้าสิบกว่าตัวหรือหกสิบตัวเนี่ยมันก็จะมีคล้ายๆกับซีรีส์แยกของมันเข้าไปข้างในอีกนะถ้าสำหรับใครที่ติดตามดูแต่ละคลิปไปเนี่ยมันก็จะมีเอ่อเรื่องราวของแต่ละอย่างเนี่ยแยกๆกันไป อย่างเช่นซีรีส์แรกโจ Family นะครับผมหรือว่าเป็นสี่ตัวละครหลักของช่องนี้นั่นเองก็จะมี RyuJou เซโจชิโนโกะแล้วก็ปิ่นปรินซ์นะครับผมแล้วก็จะมีเหล่าตัวละครอื่นๆที่คอยแทรกมาในเรื่องเป็นช่วงๆนะครับผมและต่อมาก็คือ Good Life <laughs> ชื่อมันเหมือนก็จะเป็นซีรีส์ใหม่ที่มาปีนี้นะครับผมเป็นตัวละครสองตัวที่แบ่งเป็นสองฝั่งก็คือความดีและความดื้อซึ่งอาจจะทำให้พวกคุณเนี่ยจิตใจหวั่นไหวตอนดูได้นะครับผม และต่อมาก็คือตัวละครจากด้อมโจคัตสึที่เป็นด้อมทหารของเรานั่นเองนะครับผมซึ่งตัวละครส่วนใหญ่ในซีรีส์นี้เนี่ยคือจะเป็นตัวละครของแฟนคลับนะครับผมก็คือเป็นออริของพวกเขาแหละแล้วผมก็เอามาวาดในชุดทั่วไปหรือชุดทหารนั่นแหละซึ่งตัวละครบางตัวเนี่ยผมก็วาดเพื่อขอบคุณแฟนคลับที่เข้ามาสนับสนุนนะครับผมเช่นค่าสมาชิกของช่องอะไรอย่างงี้นะครับผมหรือว่าผู้ชนะกิจกรรมในดิสอะไรเงี้ยแต่ว่าผู้ที่สนับสนุนใน FANBOX เนี่ยก็จะได้ของรางวัลอีกแบบและสุดท้ายก็คือตัวละครจากช่องอื่นหรือว่าเกมอื่นๆนั่นเองเช่นตัวละครของลุงไนท์แล้วก็ตัวละครในเกม Terraria นะครับผมหรือว่าจะเป็นตัวละครในเกม Genshin Impact หรือว่าเป็นตัวละครที่ผมไป collab ด้วยอย่างเคสของคุณ เจ ซี Boy นะครับผม ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะมาให้เล่าทั้งหมดประมาณห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบตัวเนี่ยว่าเขาทำอะไรบ้างคือใครกันบ้างเนี่ยคงใช้เวลาเป็นวันแน่ๆในคลิปนี้เนี่ยไหนๆก็เป็นคลิปท้ายปีแล้วเนี่ยผมก็เลยทำคลิปไฮไลท์สั้นๆในปีนี้ให้ดูว่าพวกคุณเนี่ยจะจำเรื่องราวในปีนี้ตอนไหนได้บ้างนะครับผม ไปดูกันเลยเย้ ก็ถึงช่วง End Talk แล้วไม่มีบทด้วย <laughs> ก็จะพูดสดๆเลยแล้วกันก็คือว่าปีนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นปีที่สนุกมากนะสำหรับผมซึ่งอย่างที่สำคัญเลยก็คือพวกคุณเนี่ยแหละก็คือคนดูนี่แหละว่าเวลาผมทำคลิปอะไรไปผมชอบไปอ่านคอมเมนต์ว่าพวกคุณเนี่ยมีปฏิสัมพันธ์กับคลิปผมยังไงชอบตัวละครยังไงอะไรอย่างเงี้ยยังไงก็ขอกราบขอบคุณทุกคนณที่นี้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันปีหน้าครับ บ๊ายบาย